ครับ สวัสดีครับสำหรับการแก้ปัญหาเรือหลวง พุทธหนึ่งครับลำที่หนึ่งบ่ายโมง ก็ สืบทราบ ปัญหา ปัญหาคือว่า การเข้าหัวต่อ connector ไม่แน่นนะครับทำให้แอม ทำให้แอมเข้า ชาร์จไม่เพียงพอ ซึ่งตอนแรกเราได้แค่ สิบแปด แอมป์ แต่ตอนนี้ ตอนนี้แอมป์ชาร์จเต็มที่เลยครับ สามสิบแปด แอมป์ สามสิบแปด ซึ่งจริงมันน่าจะวิ่งไปถึง ห้าสิบ หรือ หกสิบ ได้ ตอนนี้ก็ จ่ายอินเวอร์เตอร์ จ่ายจ่ายโหลดนะครับ จ่ายโหลด สายไฟก็ อุ่นๆครับ อุ่นๆเลย สามสิบ แอมป์ ก็เราจะเพิ่มจำนวนชุด ก็อุ่นๆนะครับ แสดงว่ายังไม่พอก็ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มสายไฟมาอีกสัก สองคู่ครับ เพื่อแบ่งโหลด สายไฟเส้นนี้จะวิ่งมาจากเจนนะครับ ก็ จะกินกระแสอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบ แอมป์ จ่ายออกก็จะกินไฟอยู่ประมาณ สิบห้า แอมป์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครับ ก็เป็นเส้นคู่ ก็ หามาอีกเส้นก็ดีครับ มันจะได้ จ่ายโหลดได้เบาๆ ไม่ร้อน